ยายยายคนไหนขอเพลง
เพลงลองน้ำตา
นี่เพลง
ย่า
โอ้แม่เย็นเจ็บพระเจ้าโง่กว่า
อ๋อแม่เย็นกี่ส้ม
เออเด็ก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  เออมันบานโมลิเทคคะแนอยู่ก็มือตุ่มมือหนึ่งมือเนาะ
ปุย
หามือหนุ่มเวทีจ้ามาดอยอ่ะ โอ้วันนี้มีดาราหนังจีนมานั่งอยู่ข้างหน้าเราเลย
อะไรดาราหนังจีน
นี่ไงนางพญาผมขาว
เกิดสเกลเกิดสเกล
มีผัวยัง
ย่า
มีผัวยังจ้า กับเพลงลิงก็แม่ได้ออกจากรู้ ฉันเองนี้มีนามอยู่แล้วว่าองค์พระมหากษัตริย์ฟ้าทมิฬองค์กษัตริย์ฟ้าทมิฬคนนี้นั้นปกครองหน้าเมืองหน้าด่านฉันเองนี่ได้ยินข่าวว่าเสด็จพ่อนั้นยกบัลลังก์แก้วบัลลังก์ทองให้กับเสด็จพี่ของเรา เดี๋ยววันนี้จะกรีธาทัพก่อการกบฏ จังลิงก็แสดงถึงกันนะ
ก็เลย
โอ้ลิงเซลพลูหังเงิน
นี่นะ
กลางคืนเล่นเป็นเจ้ากลางวันแบกข้าวโอ้กว่าจะเสร็จ เอ้ยห้าสิบไร่แบกคนเดียวเดี๋ยววันนี้มาอยู่ช้าจะจัดกรีธากองทัพไปซะดีกว่าอ่ะมอบเพลงนี้กับสาวๆหน้าเวทีเลย